ล่าสุดนะคะ ต้อมน้อยจะขึ้นไปบวชอีกแล้วค่ะ รอบนี้บวชแบบบ่มีกำหนดได้จักมื้อก็เอาทอนั่นว่าสันเพิ่นว่า สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องคะแบบฮ้อน อาบน้ำมันกันแล้วพี่น้องค่ะอาบน้ำให้หมากับห้องกันแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีสุกูสุคนนะคะ มื้อนี้นะคะ หลังจากที่เราขึ้นวัดแล้ว นิลุยก็ได้ทำบุญ อ่า บริจาควัวสองตัวนะคะ แพรวผ้าบริจาคตัวหนึ่งพี่น้องคะเพื่อที่จะไปไถ่ชีวิตแล้วก็คนที่มาไถ่ชีวิตวัวก็น่าจะเป็นการจับฉลากนู่นนี่นั่นก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์กับเขาวัดเบิด เพื่อที่จะไปก่อสร้างต่างๆนะคะ แล้วที่นี่ มื้อวานนี่ ไปคุย ล่าสุดต้อมน้อย ล่าสุดนะคะ ต้อมน้อยจะขึ้นไปบวชอีกแล้วค่ะ รอบนี้บวชแบบบ่มีกำหนดได้จักมื้อก็เอาทอนั่นว่าสันเพิ่นว่า คือแบบจะไปบวชขาวละกะ จะพาคือตอนช่วงนี้มันบ่ค่อยมีงานแล้ว เพิ่นก็สิไปบวชละกะ จะได้พาพาอาจารย์ไปกิจนิมนต์ข้างนอกนำนะคะ ขึ้นหมู่บ้านนี้เพิ่นก็เลยเออโอเคเพิ่นสิไปกะเฮาก็บ่ขัดศรัทธาก็อนุโมทนาบุญนำนะคะ เพราะว่าเราอนุโมทนาบุญ อ่า เราก็จะได้บุญเหมือนกับที่เขาไปบวชเหมือนกันนะคะ เนาะ ปิ้งปลาดุกลาบปลาดุก เพิ่นก็แบบว่าบ่ใส่ปลาร้า ให้นิลุยนะคะ อนุโมทนาบุญกะ บางเทื่อ อ่า นิลุยตัดไหม แล้ว ก็อาจจะนำต้อมน้อยขึ้นไปบวชอยู่ แต่ว่าไปรอบนี้คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะไปรอบก่อน ทำอยู่เฮือนคุณแม่ให้นักกินไปซูมือ ไปรอบนี้ก็คือคุณแม่ก็คือปกติเลยนะคะ เมื่อได้อยากขึ้นวัดจังขึ้น
เอาเอาไปกินยัง
มาหรอก คือแบบ บ่อยากให้เพิ่นยากนำนะพี่น้องค่ะ ให้เพิ่นยากนำหลายเพิ่นสิได้บาป ไปสร้างบุญเนาะ เพราะว่าพระอาจารย์ เพิ่นน่ะมักต้อมน้อยขับรถ คือแบบว่า อ่า เวลาไปกินนิมนต์ไปหันไปนี่แล้วก็เลย ต้อมน้อยพาพระอาจารย์ไปบัดที่นี่ เพิ่นว่าต้อมน้อยขับรถนิ่มดี มัน พอดีบ่มีงาน อืม ต้อมน้อยก็เลยถือโอกาส ขึ้นวัด เพื่อที่จะไป อันนี้เลยนะคะ พาพระอาจารย์ไปกินนิมนต์ แล้วก็ให้เอารถมาเจตตี้คันดำอ่ะ ขึ้นไปนั่ง เพื่อที่จะได้พาพระอาจารย์ไปหันมานี่ นั่งคันนั้นสบาย ก็ทำบุญ อ่า ถวายง่วงกล้วยไทยชีวิตโคกระบือนี่ ก็คือ มันได้บุญใหญ่นะพี่น้องค่ะ บ่แน่นะต่อไป นิลุยอาจจะบ่กิน สัตว์ใหญ่เลยก็ได้ เนื้องัวเนื้อหยังอาจจะบ่กิน ก็รอดูก็ทำให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะ ประทาฮอดเวลากสิปฏิญาณ จะมาเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะ ก็การที่เราบริจาควัวเพื่อที่จะไปว่า คนได้ไทยไป หนึ่งหลัก ได้ทำบุญ บริจาควัดสอง คนที่ได้งัวไป อาจจะเป็นคนที่แบบว่า คืองัวนี่นะเพิ่นจะเน้นว่า ให้ไปเลี้ยงออกแม่แพร่ลูก ไปต่อยอดชีวิต บ้าน เพิ่นสิกระจำทับว่าบ่ให้ขายบ่ให้ขาย มันก็สิแบบว่า ไปต่อยอดเพิ่นให้เพิ่นได้ไปเลี้ยง แต่ต่อยอดชีวิตคือมันออกลูกมาน่ะ ก็สามารถที่จะขายลูกมันได้อย่างเงี้ยนะ ก็ได้บุญณจุดนั้นบางคน บ่มีโอกาสแม้แต่ซื้องัวเลี้ยง เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนเนาะบางคนบ่มีเงิน ก็ได้ตัวนี้ไปต่อชีวิต ก็ถือว่าดีนะคะ ก็เป็นการทำบุญมา เดี๋ยวจะมาบอกบุญพี่น้องอีกเทื่อนึงอยู่ในเรื่องการบริจาคงัวให้ไกลฮอดมื้อก่อนนะพี่น้องเพราะว่ามันไกลนะ งานเพิ่นพุ่นยี่สิบสอง ยี่สิบสามเดือนกันยา ก็หอมมือกัน มันจะบอกบุญ เพราะตอนนี้มันจะลืมมันเป็นอย่างแบบ กินข้าวกินยาตามปกติแล้วก็ ก็ เดินทางไปตัดไหมเออไปล้างแผลอยู่เรื่อยๆนะคะ แผลก็ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ